อันตรายของชีวิต เป็นสิ่งที่รู้ได้ยาก เพราะความตายไม่มีนิมิตหมาย ความตายจะมาถึงเราในเวลาใด เราไม่อาจรู้ล่วงหน้าได้ เพียงแค่หายใจเข้า ไม่หายใจออกก็ตายแล้ว หรือหายใจออก ไม่หายใจเข้า ก็ตายอีกเหมือนกัน ชีวิต มีเพียงแค่ลมหายใจเข้าออกเท่านั้น เราถูกความแก่ความเจ็บ และความตาย คุกคามอยู่ทุกอนุวินาที เมื่อเกิดมาก็ค่อยๆแก่ไปตามลำดับ และบ่ายหน้าไปสู่ความตาย ไม่ว่าใครก็หนีความตายไปไม่พ้น พระพุทธองค์จึงตรัสว่า น้ำตาของผู้ที่ร้องไห้ เพราะความพลัดพราก จากสิ่งอันเป็นที่รัก มีมากกว่าน้ำในท้องพระมหาสมุทรทั้งสี่ รวมกันเสียอีก เพราะฉะนั้น อย่าได้ประมาทในชีวิตกันนะจ๊ะ ให้มันฝึกใจให้หยุดนิ่ง ให้เข้าถึงพระรัตนตรัยกันให้ได้ ทุกๆคน พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในปฐมกัลยาณมิตรสูตรว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อพระอาทิตย์จะขึ้น สิ่งที่ขึ้นมาก่อน สิ่งที่เป็นนิมิตหมายมาก่อน คือแสงเงินแสงทองฉันใด ส่วนสิ่งที่เป็นเบื้องต้น เป็นนิมิตมาก่อน เพื่อความบังเกิดแห่งอริยมรรค อันประกอบด้วยองค์แปดของภิกษุ คือ ความเป็นผู้มีมิตรดีฉันนั้นเหมือนกัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้มีมิตรดี พึงหวังข้อนี้ได้ว่า จักเจริญอริยมรรค อันประกอบด้วยองค์แปด จักทำให้มากซึ่งอริยมรรค อันประกอบด้วยองค์แปด อริยมรรคมีองค์แปดคือ สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สัมมาวาจา มีวาจาชอบ สัมมากัมมันตะ ทำการงานชอบ สัมมาอาชีวะ มีอาชีพชอบ สัมมาวายามะ มีความเพียรชอบ สัมมาสติ มีสติชอบ และสัมมาสมาธิ มีสมาธิชอบ อริยมรรคมีองค์8นี้ คือข้อปฏิบัติเพื่อนำไปสู่การบรรลุมรรคผลนิพพาน หลายภพ หลายชาติที่พระโพธิสัตว์ ได้บังเกิดมาสร้างบารมี ยังต้องอาศัยมิตรแท้ ที่คอยให้สติกำกับอยู่เช่นกัน เพราะเวลาที่เราลงมาสร้างบารมีนั้น เมื่อเกิดมาแล้ว มโนปณิธานที่เคยตั้งไว้ อาจถูกอวิชชาเข้ามาบดบังดวงปัญญา ในบางช่วง ทำให้หลงลืมไปได้เหมือนกัน ฉะนั้น จึงจำเป็นต้อง อาศัยกัลยาณมิตร คอยแนะนำตักเตือน ใครได้มิตรแท้ ชีวิตการสร้างบารมีก็จะปลอดภัย เหมือนได้รัตนะอันล้ำค่าที่สุด เพราะเขาจะนำพาเราไปสู่ การได้รัตนะอันประเสริฐ คือ ได้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน เหมือนดังเรื่องของสาตาคิรยักษ์ และเหมวัตยักษ์ ที่เป็นเพื่อนรักกันมาหนึ่งพุทธันดรแล้ว ในวันนี้ จะเป็นตอนสุดท้าย ที่เราจะมารับฟังชีวิต ในสังสารวัฏของยักษ์สองสหาย สืบเนื่องจากเมื่อวาน หลวงพ่อเล่าถึงตอนที่ สาตาคิรยักษ์ ได้ไปฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า แล้วเกิดความเลื่อมใส จึงมาชักชวนเหมวัตยักษ์ ผู้เป็นเพื่อนรัก ให้ไปฟังธรรมด้วยกัน เหมวัตยักษ์ได้ถามถึงคุณสมบัติของพระบรมศาสดา หลายข้อด้วยกัน เช่นถามว่า พระพุทธองค์ไม่ทรงถือเอาสิ่งของ ที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้แล้ว หรือทรงห่างไกลจากความประมาท ได้จริงหรือ สาตาคิรยักษ์ตอบว่าเพื่อน ถ้าจะถามให้มากความไปทำไมกัน พระองค์ไม่ถือเอาสิ่งของ ที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ ทรงสำรวมแล้วในสัตว์ทั้งหลาย และทรงห่างไกลจากความประมาท พระองค์เป็นผู้ตรัสรู้แล้ว ย่อมไม่ทรงละทิ้ง โลกุตระฌานสมาบัติ พระองค์ไม่ตรัสคำเท็จ มีพระวาจาไม่หยาบคาย และไม่ตรัสคำส่อเสียด ตรัสคำที่เป็นประโยชน์อย่างเดียว เพราะทรงกำหนดด้วยพระปัญญา พระองค์ไม่ทรงยินดีในกามทั้งหลาย และพระหฤทัยของพระองค์ก็ไม่ขุ่นมัว เหมวัตตยักษ์ถามว่า พระองค์ทรงถึงพร้อมแล้วด้วยวิชาจริงหรือ ทรงมีจรณะบริสุทธิ์จริงหรือ อาสวะทั้งหลายของพระองค์นั้น สิ้นไปแล้วหรือ สาตาคิริยักษ์ตอบว่า พระองค์ทรงถึงพร้อมแล้วด้วยวิชา และทรงมีจรณะบริสุทธิ์ อาสวะทั้งหลายของพระองค์นั้นน่ะสิ้นไปหมดแล้ว ภพใหม่ของพระองค์นั้นไม่มี เหมวัตยักษ์ได้ฟังแล้ว ก็รู้สึกปลื้มปีติยินดี คราวนี้กลับเป็นผู้ชักชวน สาตาคิริยักษ์และบริวาร ไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมกับสรรเสริญด้วยจิตเลื่อมใสว่า มาเถิดท่านทั้งหลาย พวกเราจะไปเฝ้าพระบรมศาสดา ผู้ทรงเป็นนักปราชญ์เป็นมุนีทรงฌานอยู่ในป่า เราจะเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ ผู้เป็นดุจราชสีห์ ผู้มาเสด็จมาสู่ภพใหม่ ไม่มีความห่วงใยในกามทั้งหลาย แล้วจงทูลถามถึงธรรมเป็นเครื่องพ้นจากบ่วงมารกันเถิด เมื่อยักษ์ทั้งสองตน พร้อมด้วยบริวารไปถึงแล้ว เหมวัตยักษ์ ก็เริ่มทูลถามปัญหา กับพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระสมณะผู้เจริญ เมื่ออะไรเกิดขึ้น โลกจึงเกิดขึ้น โลกย่อมกระทำความเชยชิดในอะไร โลกยึดถืออะไรเอาไว้ ทำไมโลกจึงมีแต่ความเดือดร้อนอยู่เป็นนิจ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า ดูก่อนเหมวตะ เมื่ออายตนะภายใน และภายนอกเกิดขึ้น โลกจึงเกิดขึ้น อายตนะภายในคือ ตาหู จมูกลิ้นกายใจ อายตนะภายนอกคือ รูปเสียง กลิ่นรสสัมผัส ธรรมารมณ์ โลกย่อมกระทำความเชยชิด ในอายตนะเหล่านี้ โลกยึดถืออายตนะภายในและภายนอกนั่นแหละ เมื่ออายตนะภายในและภายนอกมีอยู่ โลกจึงเดือดร้อนอยู่เป็นนิจ เหมวัตยักษ์ก็ได้ทูลถามต่อไปว่า อุปาทานที่เป็นเหตุ ให้โลกต้องเดือดร้อนน่ะเป็นไฉน ข้าพระองค์ทูลถามแล้ว ขอพระองค์ ตรัสบอกซึ่งธรรมชาติเป็นเครื่องออกจากโลก และบุคคลจะพ้นจากทุกข์ได้อย่างไร พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า กามคุณห้าในโลก มีใจเป็นที่หก เราประกาศแล้ว บุคคลคลายความพอใจในกามคุณห้านี้ได้แล้ว ย่อมพ้นจากทุกข์ เราบอกซึ่งธรรมชาติ เป็นเครื่องออกจากโลกนี้ ตามความเป็นจริงแก่ท่านแล้ว ถ้าแม้ท่านทั้งหลายพึงถามเราพันครั้ง เราก็จะบอกข้อนี้แก่พวกท่านเหมือนเดิม เพราะบุคคล ย่อมพ้นจากทุกข์ได้ โดยอาการอย่างนี้ ยักษ์ทูลถามต่อไปว่า ในโลกนี้ ใครเล่าข้ามโอคะได้ ในโลกนี้ ใครเล่าข้ามอรรณพได้ ใครย่อมไม่จมลงในอรรณพที่ลึก ไม่มีที่พึ่ง ไม่มีที่ยึดเหนี่ยว พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า พูดถึงพร้อมแล้วด้วยศีล มีปัญญา มีใจตั้งมั่นดีแล้ว มีความหมายรู้ณภายใน มีสติทุกเมื่อ ย่อมข้ามพ้นโอคะที่ข้ามได้แสนยาก ผู้นั้นเว้นจากกามสัญญา ล่วงสังโยชน์ทั้งปวงเสียได้ มีความเพลิดเพลินในภพหมดสิ้นแล้ว ย่อมไม่จมลงในอรรณพคือสงสารอันลึก ยักษ์สองสหาย ได้ใช้ปัญญาไตร่ตรอง ตามพุทธวิสัชนา จากนั้นก็ปล่อยใจไปตามกระแสพระธรรมเทศนา ในที่สุด ก็ได้ดวงตาเห็นธรรม เป็นพระโสดาบัน จากที่มีผิวพรรณหยาบ ก็กลายเป็นยักษ์อริยเจ้า ผู้มีผิวพรรณเปล่งปลั่งผ่องใสขึ้นมาทันที เมื่อได้บรรลุธรรมแล้ว ก็ได้กล่าวชมพระบรมศาสดาว่า เชิญท่านทั้งหลาย ดูพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้มีพระปัญญาลึกซึ้ง ผู้ทรงแสดงเนื้อความได้อย่างละเอียด ไม่มีความกังวล ไม่คล่องแล้วในกามภพ พ้นวิเศษแล้ว ในอารมณ์ทั้งปวง เชิญท่านทั้งหลาย ดูพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไม่คล่องแล้วในอาลัยแห่งกาม ทรงดำเนินไปในทางอันเป็นอริยะ วันนี้เราทั้งหลายเห็นดีแล้ว เพราะเราทั้งหลาย ได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงข้ามโอคะได้แล้วหาอาสวะไม่ได้ ฝ่ายยักษ์บริวาร 1,000 ตน ที่ติดตามมาด้วย ก็ถึงพระพุทธองค์เป็นสรณะเหมือนกัน ได้เปล่งคำขอถึงพระรัตนตรัยว่า พระองค์เป็นพระศาสดาผู้ยอดเยี่ยมในโลก ข้าพระองค์ทั้งหลายขอนอบน้อม พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นธรรมบดี จากนั้นยักษ์ทั้งหลายก็ทูลลาจากไป เห็นไหมจ๊ะ ว่าชีวิตการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ จำเป็นต้องอาศัยกัลยาณมิตร จะทำให้เราได้ฉุกคิดถึงเป้าหมายดั้งเดิม คือ เกิดมาเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง แม้เคยประมาทพลาดพลั้ง แต่ก็กลับลำชีวิต ให้หวนกลับมาสู่ปณิธานเดิมได้ ดังนั้น พวกเราทุกคน ควรตระหนักถึงความมีกัลยาณมิตร มันแสวงหา และเข้าไปใกล้บัณฑิตเข้าไว้ โดยเฉพาะมิตรแท้ภายใน คือพระธรรมกาย ภายในตัวของเรา ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกของเราอย่างแท้จริง เราต้องปฏิบัติให้เข้าไปถึงท่าน เมื่อเข้าถึงแล้ว ชีวิตการสร้างบารมีในสังสารวัฏ จะได้สมบูรณ์ และปลอดภัย ดังนั้น ให้ตั้งใจปฏิบัติธรรม กันให้ดีทุกคนจ้ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์